สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เดี๋ยวครูจะพาแนะนำในส่วนของบทเรียนออนไลน์ คณิตศาสตร์โอเน็ตของเรานะครับ บทเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนหน้าที่เป็นส่วนสำคัญก็คือ จะเป็นส่วนที่ให้นักเรียนนั้นกรอกที่อยู่อีเมลของนักเรียน ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนจำเป็นนักเรียนจำเป็นต้องกรอก เพราะว่า พอนักเรียนเรียนผ่านหลักสูตรของเราเนี่ยเราจะส่งเกียรติบัตรไปให้นักเรียนใน ตามที่อยู่อีเมลที่นักเรียนกรอกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของชื่อและนามสกุลของนักเรียน เรียนจะต้องกรอกให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เกียรติบัตรตรงตามชื่อของนักเรียนเลยนะครับ และบทเรียนของเราจะมีทั้งหมด สี่ บทด้วยกันนะครับ แต่ละบทก็จะแบ่งออกเป็นเรื่องๆตรงนี้ ครูยัดยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีครูทั้งหมด สี่ ท่านนักเรียนได้เรียนนะครับ เรียนเข้าไปเรียนพอเรียนจบหมดทั้ง สี่ บทแล้วนะครับ ก็จะมีขั้นตอนบอกอยู่เป็นช่วงๆนะครับ พอเรียนจบทั้ง สี่ บท นักเรียนก็อ่าเข้าไปทำในส่วนของแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ที่แบบทดสอบหลังเรียนตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนทำผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนก็อาจจะได้เกียรติบัตร แต่ถ้าได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เกียรติบัตรก็จะไม่ได้นะครับ ไปเจอกันในบทเรียนได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ